เจ็ดวันจองเวร Theater ตีตั๋วไปตาย เขียนโดย ภาคินัย ตีตั๋วเอนหลังนั่งให้สบาย แล้วเตรียมตัวตายแบบ วี ไอ พี เวนส์เดย์ วันพุธ กลิ่นดอกไม้หอมหวนชวนขนลุก อาจจะปลุกคนตายให้กลายฟื้น จงหลีกเลี่ยงไปงานศพยามค่ำคืน หากยังอยากลืมตาตื่นวันพรุ่งนี้ บทนำ หนังรอบสุดท้ายกับลมหายใจที่สิ้นสุด ทางออกเลี้ยวขวาค่ะ โรงภาพยนตร์มาสเตอร์ Theater ขอขอบคุณทุกท่านที่ใช้บริการ โอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ หญิงสาวรวบผมตึงในชุดยูนิฟอร์มสีเทาเข้มของโรงภาพยนตร์มาสเตอร์ Theater ยืนก้มตัวอยู่ตรงทางออกประตูด้านล่างของโรงภาพยนตร์ ผู้ชมราวสิบคนค่อยๆเดินออกไปโดยไม่ได้สนใจในสิ่งที่หญิงสาวพูดมากนัก ซึ่งนั่นคือสิ่งที่ อรอริน พนักงานสาวคุ้นชินเสียเหลือเกิน เมื่อผู้ชมคนสุดท้ายเดินออกจากโรงภาพยนตร์ไปเรียบร้อยแล้ว พนักงานสาวจึงเดินไปเปิดไฟในโรงภาพยนตร์ให้สว่างขึ้น ภายในไม่มีใครคนอื่นอีกนอกจากเธอ เสียงเพลงจากเอ็นเครดิตดังจนอรอรินแทบจะร้องตามได้แล้ว เธอฟังเพลงนี้มาตลอดทั้งอาทิตย์ที่หนังเข้าฉาย มันเป็นเพลงภาษาอังกฤษช้าๆ ทำนองโหยหวนชวนขวัญผวา สมกับหน้าหนังที่มีใบติดอยู่ทั่วทั้งโรงภาพยนตร์มาสเตอร์ Theater หญิงสาวกวาดตามองไปจนทั่วภายในโรงภาพยนตร์ที่เจ็ด มีร่องรอยอารยธรรมที่คนไทยฝากไว้ให้ดูต่างหน้าจนน่าเอือมระอา เศษป๊อปคอร์นที่กระเด็นเซ่นซ่านราวกับว่าไม่ได้ใช้มือหยิบมากิน แก้วน้ำอัดลมที่ยังคงวางไว้ตรงพนักวางแขนแทนที่จะหยิบมันไปทิ้งลงถังเมื่อหนังจบ รวมไปถึงใบปลิวที่แจกตอนซื้อตั๋วภาพยนตร์ที่ถูกทิ้งไว้บนพรมสีสวย นี่แหละนะ ฝรั่งเขาถึงว่าประเทศไทยไม่เจริญเสียที แนป วอสอง อรอรินหยิบวิทยุสื่อสารที่เอวขึ้นมาแล้วกดเรียกปลายสาย แล้วเพียงอึดใจเดียวก็มีเสียงผู้หญิงคนหนึ่งตอบกลับมา แนปวอสองจ้า วอสิบห้าที่โรงเจ็ดหน่อยค่ะ ลูกค้าออกไปหมดแล้ว หญิงสาวทำหน้ามุ่ยขณะสนทนากับปลายทาง นี่ก็ดึกมากแล้ว เธออยากกลับไปนอนพักผ่อนที่อพาร์ตเมนต์เสียเต็มแก่ เมื่อยขาจนแทบไม่รู้สึกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายแล้ว วอสาม ค่ะ เสียงปลายสายดังอู้อี้อาจเพราะด้วยสัญญาณไม่ดี อรนรินทร์จึงเดินออกไปอีกทางแล้วทวนประโยคเก่าอีกครั้งด้วยความหงุดหงิดเสียเต็มประดา วอสิบห้าที่โรงเจ็ดหน่อยค่ะ วอสิบห้าที่โรงเจ็ดค่ะ วอสอง แนป วอสอง วอแปดจ้า วอหกสิบเอ็ดจ้า วอหกสิบเอ็ดเช่นกันค่ะ อรนรินทร์เก็บวิทยุสื่อสารไว้ที่เอวอย่างเดิมแล้วแอบนั่งเอนหลังที่เก้าอี้ชมภาพยนตร์ กำลังเคลิ้มได้ที่ อยู่ ๆ ก็มีมืออันเย็นเฉียบของใครคนหนึ่งมาจับที่ไหล่ หญิงสาวสะดุ้งสุดตัวก่อนจะหันไปมองเห็นแม่บ้านอายุน่าจะร่วมสี่สิบปียืนถืออุปกรณ์ทำความสะอาดยิ้มแฉ่งอยู่ มาแล้วจ้ะ มัวแต่ไปยืนเม้าท์ดาราที่แอบพากิ๊กมาดูหนังรอบดึกเมื่อกี้น่ะ น้องอรอรินเห็นหรือเปล่า ดาราที่ชื่อซินดี้รัศมีน่ะ ตัวจริงสวยสวย แต่ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นคนขี้โม้เนอะ เมื่อเช้ายังดูรายการเมาท์เผาขนอยู่เลย เห็นข่าวบอกปฏิเสธว่าไม่รู้จักกับน้องอั้มอติเดชอยู่แท้ๆ ไงแอบควงกันมาดูหนังซะได้ แม่บ้านเล่าอย่างออกรสออกชาติโดยที่ไม่ได้ดูหน้าของคนฟังเลยว่าอยากจะร่วมสนทนาด้วยไหม อรนรินทร์ทำได้เพียงยิ้มน้อยๆตอบกลับ เธอไม่มีอารมณ์จะฟังเรื่องอะไรทั้งนั้น ในเวลานี้อยากนอนและนอนอย่างเดียว พรุ่งนี้เธอมีภารกิจค้างคาที่ต้องทำอีก เดี๋ยวหนูขอไปเปลี่ยนชุดก่อนนะป้า จะรีบกลับห้องแล้วเพลียชะมัด ป้าทำความสะอาดคนเดียวก็รีบๆทำเข้าล่ะ เขาว่ากันว่าโรงเจ็ดน่ะผีเฮี้ยน เจอกันมานักต่อนักแล้ว อรอรินทิ้งระเบิดลูกโตไว้ก่อนจะเดินออกไปจากโรงหนัง ทิ้งให้แม่บ้านที่ต้องรับผิดชอบทำความสะอาดโรงเจ็ดทำหน้าเลิ่กลั่ก มองซ้ายมองขวาอย่างหวาดระแวง เรื่องผีเข้าใครออกใครที่ไหนกัน อรนรินเดินหาวอดๆไปตามทางเดินแคบๆสำหรับพนักงานที่จะตรงไปสู่ห้องล็อกเกอร์ที่เงียบจนน่าวังเวง พนักงานแผนกอื่นอาจจะยังเคลียร์งานไม่เสร็จ หรือไม่ก็เคลียร์เสร็จเรียบร้อยแล้ว น่าอิจฉาพวกแผนกบ็อกเสียจริง วันๆได้แต่นั่งสบายใจ แถมได้กลับบ้านเร็ว ส่วนแผนกฟลอร์หรือจะเรียกเก๋ๆว่าคัสโตเมอร์เซอร์วิสอย่างอรอรินนั้นต้องยืนรับตั๋วทั้งวันจนเส้นเลือดที่ขาขอดจนหมดความสวย นี่ถ้าไม่ได้ถุงน่องสีนวลสวมเพื่ออำพราง คาดว่ามันคงขึ้นริ้วเป็นลายแทงสมบัติไปแล้วเวลานี้ เสียงรองเท้าส้นเตี้ยดังกระทบกับพื้นซีเมนต์ขัดมันดังก๊อก ก๊อก สะท้อนไปทั่วบริเวณ หญิงสาวเดินผ่านหน้าห้องล็อกเกอร์ของพนักงานชายที่ยังเปิดไฟสว่างจ้า บานประตูนั้นถูกแง้มออกเล็กน้อยเผยให้เห็นว่าภายในมีเงาดำของมนุษย์เดินไปเดินมาอยู่ นั่นทำให้อรนรินทร์อุ่นใจว่าอย่างน้อยเธอก็ไม่ได้อยู่คนเดียว คงมีพนักงานคนอื่นกำลังเก็บข้าวของกลับบ้านเหมือนกัน อรนรินทร์เดินเลยไปที่ห้องล็อกเกอร์ของพนักงานหญิง เป็นไปตามคาดไม่มีใครอยู่ในนั้นแล้ว แหงล่ะ เกือบจะตีสองอย่างนี้พนักงานหญิงคนอื่นๆคงหาเรื่องอ้างกับผู้จัดการขอกลับบ้านกลับช่องกันไปหมดแล้ว คงมีเพียงแต่เธอนี่แหละที่ยังคงทำงานอย่างเต็มกำลัง ว่าแต่ฉันจะทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรล่ะ ไม่ได้มีรางวัลพนักงานยอดเยี่ยมแจกนี่นา แต่เอาเถอะ อย่างน้อยก็จะได้ภูมิใจว่าได้ทำงานคุ้มค่าแรงชั่วโมงละยี่สิบหกบาท จากนายทุนชาวต่างชาติก็แล้วกัน อรนรินทร์เดินตรงไปที่ตู้ล็อกเกอร์ของตัวเอง ก่อนจะล้วงกุญแจดอกน้อยที่แขวนไว้ตรงหูกระโปรงขึ้นมาไขเพื่อเปิดมันออก ภายในตู้นั้นมีข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็น เช่น กระเป๋าสตางค์ โทรศัพท์มือถือ กระจกแต่งหน้า เครื่องสำอาง และเสื้อผ้าที่จะใส่กลับบ้านแขวนอยู่ในนั้น ข้าวของที่วางไว้ดูระเกะระกะไม่เป็นระเบียบนัก สิ่งแรกที่อรนรินทร์ทำ นั่นคือเปิดโทรศัพท์มือถือเพื่อเช็คข้อความจากศูนย์ว่ามีใครโทรมาหา เธอหรือไม่ ซึ่งถ้าเป็นรายชื่อบุคคลสำคัญอย่างคนในครอบครัว เธอจะได้รีบโทรกลับเผื่อว่ามีเหตุด่วนเหตุร้ายอะไร ในขณะที่หญิงสาวกำลังรอสัญญาณโทรศัพท์ให้เริ่มทำงาน เธอกลับรู้สึกเหมือนมีใครสักคนจ้องมองเธออยู่ภายในห้องนี้ ครั้นพอหันไปมองดูกลับพบเพียงแต่ความว่างเปล่า ภายในห้องที่กว้างขวางเรียงรายไปด้วยตู้ล็อกเกอร์นั้นเงียบจนขนลุก แสงไฟสีส้มสลัวยิ่งทำให้บรรยากาศน่ากลัวไปกันใหญ่ นี่ถ้านึกถึงเรื่องราวในหนังผีที่เพิ่งฉายจบไปเมื่อสักครู่ด้วยแล้วก็ มันยิ่งทวีความหลอนเข้าไปอีก อรอรินสะบัดศีรษะเพื่อสลัดความฟุ้งซ่านออกจากความคิด ถ้ามัวเพ้อเจ้ออยู่อย่างนี้ มีหวังไม่ได้กลับบ้านกลับช่องกันพอดี หญิงสาวคว้ากระเป๋าถือของตัวเองออกมาพร้อมกับชุดที่จะเปลี่ยน กำลังจะถอดชุดพนักงานออก แต่แล้วหญิงสาวก็ต้องหยุดชะงัก เมื่ออยู่ๆไฟในห้องล็อกเกอร์ก็ดับวูบขึ้นมาอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย บ้าเอ๊ย มาดับอะไรตอนนี้เนี่ย หญิงสาวสบถออกมาอย่างหัวเสีย หันไปมองทางด้านประตูทางออกที่เป็นกระจกฝ้า ทำไมไฟดับแต่ข้างในนี้ ทั้งๆที่ภายนอกแสงไฟยังสว่างจ้า หรือว่ามีใครแกล้ง อรนรินทร์กำลังจะเดินออกไปจากห้องล็อกเกอร์ แต่แล้วเสียงเปิดประตูเข้ามาก็ดังขึ้นเสียก่อน ร่างของใครคนหนึ่งยืนจังก้าอยู่ตรงนั้น หญิงสาวมองไม่เห็นว่าเขาเป็นใคร แต่คาดว่าคงเป็นเพื่อนพนักงานคนใดคนหนึ่ง นี่เธอ ทำไมไฟดับในนี้รู้ไหม อรนรินทร์เอ่ยถามทั้งๆที่ไม่รู้ว่าคู่สนทนาเป็นใคร ไม่มีเสียงตอบกลับจากอีกฝ่าย นอกจากเสียงลมหายใจฟืดฟาดคล้ายคนที่กำลังตื่นกลัวหรือกำลังหอบเหนื่อย อรนรินทร์เริ่มรู้สึกแปลกๆ หรือว่าใครคนนั้นจะไม่ใช่เพื่อนพนักงานของเธอ ซึ่งถ้าไม่ใช่ก็อาจเป็นผู้ร้าย ใครน่ะ เสียงที่สั่นเทาของหญิงสาวเอ่ยถามไปยังเงาสีดำทะมึนที่ยืนอยู่ไม่ห่างกันนัก อรนรินทร์เดินถอยหลังอย่างหวาดกลัว มือกำกระเป๋าถือของตัวเองแน่น หวังว่าของที่รกอยู่ข้างในนั้นคงจะพอมีน้ำหนักให้ฟาดใครคนนั้นได้หากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน ฉันถามว่าใคร ถ้าไม่บอกฉันจะตะโกนให้คนช่วยนะ ฮึ ฮึ เสียงหัวเราะต่ำๆภายในลำคอเป็นคำตอบเดียวที่ได้มา อรนรินทร์รู้แน่ว่าตัวเองกำลังจะตกเป็นเหยื่อของใครคนนั้นเสียแล้ว จึงตั้งท่าจะแหกปากร้องขอความช่วยเหลือ แต่อีกฝ่ายไม่ยอมให้เสียงนั้นได้ดังออกไปง่ายๆ เขาพุ่งตรงเข้ามาพร้อมทั้งบีบคอของอรอรินอย่างแรงจนหญิงสาวตาเหลือก ดิ้นทุรนทุราย มือทั้งสองข้างพยายามทุบตีอีกฝ่ายอย่างสุดแรงเกิด เท้าที่สวมรองเท้านั้นสะบัดไปมาจนรองเท้าหลุดกระเด็นออกไปคนละทิศละทาง มือกระชากเอาหมวกไอ้โม่งที่อีกฝ่ายสวมอยู่ออก วูบหนึ่งของสายตาที่กำลังเบิกโพลงนั้นจ้องหน้าผู้ร้ายที่กำลังคร่อมตัวของเธออยู่ แสงไฟจากภายนอกแม้น้อยนิด แต่ก็ทำให้อรนรินทร์เห็นใบหน้าของใครคนนั้นได้อย่างชัดเจน และนั่นทำให้อรนรินทร์ตาค้าง ปากพยายามจะเอ่ยชื่อของฆาตกรใจโหด แต่ยังไม่ได้ทำสมใจ ร่างกายของหญิงสาวก็กระตุกถี่ๆ ก่อนจะสิ้นใจไปในที่สุด หากใครได้เห็นสายตาของอรอรินก่อนตาย คงจะเกิดคำถามไม่ต่างกันว่าเหตุใดเธอจึงมีสีหน้าตกใจแบบนั้น